ในตอนนี้นะครับผมสื่อข่าวญี่ปุ่นเนี่ยจะมีข่าวหนึ่งที่โด่งดังมากๆนะเป็น Talk of the Town แล้วก็ ใครที่ใช้ YouTube ในญี่ปุ่นแล้วก็มันเวลามันจะขึ้น New Feed ต่างๆที่เป็นคลิปใหม่ๆจากสำนักข่าวต่างๆเนี่ย ข่าวของชายคนนี้ จะโผล่ไปทุกหนทุกแห่ง ทุกสื่อนะตอนนี้จะเล่นเรื่องของชายผู้นี้หมดเลยนะครับ
อืม
อ่ะ ที่วันนี้อยากจะมาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่อะไร หลายคนถ้าเคยมาญี่ปุ่น ผมคิดว่า มันต้องผ่านตาบ้างเว้ยไม่มากก็น้อยเพราะว่ารูปของเขาอ่ะแม่งเยอะมากๆนะฮะ อ่ะ เราดูเนี่ยมีรูปบางส่วน คือผมอ่ะไม่ค่อยได้ถ่ายมาเองหรอกเพราะว่าเฮียอยู่ใครจะมาถ่ายภาพประกาศจับตามสถานีรถไฟวะหรือสถานีตำรวจนะครับนี่คือภาพตามสถานีรถไฟต่างๆนะครับแล้วก็ตาม
อืม
สถานที่ทางราชการป้ายบอร์ดหรือตามทางเดินนะส่วนใหญ่ภาพที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเป็นภาพตามสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟต่างๆไม่ว่าจะใต้ดินบนดินนะครับแล้วก็ อย่างอันนี้จะเป็น ขยายรูปนิดนึงอย่างนี้จะเป็นตู้กระจกที่อยู่ตาม สถานที่ราชการเช่นแบบสำนักงานเขตหรือไม่ก็เป็นสถานีตำรวจใหญ่ๆนะก็จะมีตู้กระจกที่แบบมีป้ายประกาศกิจกรรมของตำรวจหรือกิจกรรมของหน่วยงานรัฐและไม่ต้องไม่พลาดว่าต้องมีประกาศจับ รูปเหล่านี้นะครับเรียกว่าเป็นรูปที่มีทุกหนแห่งนะมีทุกสน.มีทุกสถานีนะ ทั่วไปหมด
ทั่วไปหมดคือทั่วประเทศใช่ไหม
และ ทั่วประเทศครับ โตเกียวก็มีโอซาก้าก็มีชานเมืองในเกียวโตก็มี
อ๋อ
ไปที่ไหนก็เจอ
เออถ้าเกิดรูปนี้ก็มีหลายๆคนแต่ว่าทำไมคนนี้โดดเด่นยังไงทำไมต้องประกาศจับขนาดนี้ถึงขั้นแบบว่าขนาดคนไทยไปยังไงก็เจอนี่มันคืออะไรวะ
ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย ชายคนนี้นะครับผมมีชื่อว่า Kirishima Satoshi
อ่า
คนคนนี้นะฮะ ประเด็นคือ ส่วนใหญ่ประกาศจับก็จะเป็นรูปแบบที่มันแบบใกล้เคียงปัจจุบันหน่อยถูกไหมแบบรูปเช่นแบบจากบัตรประจำตัวหรือจากฐานข้อมูลที่พอมีอยู่อะไรเงี้ยนะใช่ไหมมันก็จะแบบไม่นานจากปัจจุบัน
อืม แต่ซ้ายขวาแม่งก็หน้าก็ไม่เหมือนกันแล้วเขาจับเจอหรอก
นะ
แล้วก็ประกาศจับสองคน
แต่นี่ประกาศจับรูปเดียวนะไอคนเดียวกันนะคนเดียวกันนะครับ
เออ แม่งคนเดียวกันเออแต่แม่งสองแนวสองสไตล์เลย
ใช่ พอยคือ ที่มันแบบเป็นที่เตะตาเนี่ยเพราะว่าประกาศจับของไอ้คนคนนี้อ่ะ
อา
วีรกรรมที่เขาก่อขึ้นอ่ะเขาคือผู้ก่อการร้ายเว้ย
โอ้โฮ
และผู้ก่อการร้ายที่ พูดไปแม่งจะโดน YouTube เหลืองบอกว่าเอาเป็นว่า
อาพยายามอ้อมพยายามอ้อม
ก่อวินาศกรรมด้วยระเบิด
อื
นะครับ
ม
เมื่อปี 1974
ปีนี้2024 24
เข้าสู่
75แม่งก็
เข้าสู่ปีที่ 50
50ปีแล้วนะ
เข้าสู่ปีที่50ของคนคนนี้ของวีรกรรมคนคนนี้แล้วนะครับ
เออ โอ้ โหนี่คือวีรกรรมคนนี้ใช่ไหมรูปนี้เลยใช่ปะ
ใช่วีรกรรมคนนี้รูปนี้เลยคือ ถ้าเรียกเป็นภาษา ภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียกว่า Mitsubishi Heavy Industry Bombing ปี 1974 ก็คือเหตุ ก่อวินาศกรรมด้วยระเบิดที่หน้าตึกสำนักงานมิตซูบิชิ ที่โตเกียวนะครับ
75นี่ช่วงนักศึกษาประท้วงปะไม่ใช่ใช่ไหม ช่วงนั้นปะ
เจ็ด นักศึกษาประท้วงหมายถึงประท้วงในญี่ปุ่นหรืออะไรครับ
ที่โตเกียวเออในญี่ปุ่นในญี่ปุ่น
ช่วงไล่ๆกันเพราะว่าช่วงเวลาประมาณช่วงนั้นอ่ะช่วงประมาณ50ปีที่แล้วนะครับเป็นช่วงที่
เออ
พูดก็พูดเป็นช่วงที่สถานการณ์การเมืองในญี่ปุ่นค่อนข้างเข้มข้น
อืมอืม
มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายที่แบบว่าต้องการปลดแอกญี่ปุ่นจาก
อืม
แบบเป็นพวกอนาคีอ่ะอนาคีคือหมายถึงแบบว่าเฮ้ยเราจะไม่อยู่ภายใต้การปกครองของหน่วยงานรัฐใดๆทุกคนแม่งคือ liberal เป็นแบบ
อ่า อ๋อ
ไอ้เหี้ย แบบ
เออเข้าใจเข้าใจหลายคนนั่น
เพื่อเสรีภาพอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นกลุ่มซ้ายจัดนะ
อาจจะใช่ใช่ใช่นักศึกษาโอ้โหแบบเป็นนั่นนะเป็น หัวโหรุนแรงมากเลยอ่ะ
อ่า
<chuckles> เป็นข่าวเยอะเหมือนกันสมัยนั้นเออแต่อาจจะงงหน่อยว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรเออเขาประท้วงเรื่องอะไร
ใช่ แล้วก็ตี อ่ะแล้วก็ตีคู่กันมาก็คือช่วงนั้นมีใช้มีกลุ่มที่เรียกว่านิฮงเซกิกุลก็คือ เออเราเรียกพวกแบบพวกจีนแดงพวกอะไรเงี้ยมานี่คือญี่ปุ่นแดงเว้ย Japanese Red Army ก็คืออันเนี้ย
อืม
นอกจากซ้ายจัดแล้วคือเป็นกลุ่มที่ สนับสนุนคอมมิวนิสต์เลยเว้ย เออ
โอ้
เคลื่อนไหวในญี่ปุ่นช่วงประมาณปี70เหมือนกันนะครับแล้ว
ก็ ก็ตามทั่วโลกนะตอนนั้น
ใช่แล้วผลงาน เรียกว่าผลงานก็ไม่ถูกเรียกว่าการก่อวินาศกรรมที่ตึกมิตซูบิชิครั้งนั้นเนี่ยเป็นการแบบวางระเบิดถูกไหมอ่ะ
เชี่ยน่ากลัวสัตว์
อันนั้นอ่ะเป็นผลงานของ ฝีมือของกลุ่มที่เรียกว่า ฮิกาชิเอเชียฮันนิจิบูโซเซนเซนนะครับหรือ แปลได้ว่าอะไรนะ กลุ่มเอเชียตะวันออกต่อต้าน ญี่ปุ่นเรียกว่าแบบเรียกว่ากลุ่มกองกำลังเอเชียตะวันออกต่อต้านรัฐบาลญี่ปุ่นประมาณนี้อืม
มิตซูก็คล้ายๆไอ้เคสนั้นด้วยตอนต้นที่ถามไอ้ที่ราชโมนาลิซาแม่งบอกมิตซูบิชิแม่งดูเป็นอาณาชี
เออเป็นแบบนายทุน
ดูเป็นบริษัทไดบัตสึใหญ่ๆเออเราต้องทำลายมัน
เออ ใช่ก็เลยมีการก่อวินาศกรรมตรงนั้นนะครับและเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
เอออารมณ์ประมาณนั้น
มีผู้เสียชีวิต8คนนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย300กว่าคน ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วคุณดูภาพความเสียหายคือมันอาจจะแบบไม่ใช่ถึงกับแบบโอ้โหตึกพังหรืออะไรเงี้ยแต่ก็คือเรียกว่าน่าจะ
โอ้ โหแต่นี่ก็นั่นนะนี่คือแม่งระเบิด
รุนแรงอยู่
เออเออนั่นแหละแต่มันระเบิดไงให้ตึกไม่พังวะถ้าเกิดมันพังขนาดนี้เออแปลกดีมันเป็นแรงดันเนาะ
น่าจะเป็นแรงดันแล้วก็แบบกระจกแตกอะไรเงี้ยนะแบบแตกหลายชั้นเนี่ยแบบสองชั้นสองชั้นน่าจะค่อนข้างเละเสียหายหนักอยู่นะครับ
จากข้างใน เออ แตกเลยอะเออ ดูภายนอกอะเละหมดเลยแต่ข้างในก็เละบางจุดก็เละบางจุดไม่เละระเบิดสมัยนั้นประหลาดดีเนาะ
นะประมาณนั้น
เออเออ
นะ
เออเออ
ทีนี้
แต่ก็มีนั่นมีคนสูญเสียไหม
ฮะก็มีผู้เสียชีวิต8คนนะครับแล้วก็มีบาดเจ็บ 300 กว่าคนเกือบ 400คนว่างั้นซึ่งแบบผู้บาดเจ็บเยอะมากนะฮะ
โอเค บาดเจ็บเยอะ โอ้โห อ๋ออ๋อ
ทีนี้กลุ่มผู้ก่อการในตอนนั้นเนี่ยหลายคนแล้วก็ส่วนใหญ่ด้วยของกลุ่มไอเอเชียตะวันออกต่อต้านญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ถูกจับได้ครับ ส่วนใหญ่ถูกจับได้ในแล้วก็กลุ่มก็ถูกสลายในปีถัดมาแล้วก็มีสมาชิกกลุ่มบางส่วน
อ๋ออ๋อ แอมอยู่แม่ง
กระจายไปอยู่กับ กองทัพญี่ปุ่นแดงอะไรแบบนั้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเสื่อมมาเรื่อยๆจนถึงแบบพอเข้าช่วงยุค2000มาก็ไม่มี
อ่า
power อะไรในการเคลื่อนไหวทางการเมืองมากมายเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้
ไป อยู่ Happy Science หมดแล้วอะไรว่ากันไป
ไม่รู้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อการในวันนั้น และยังจับตัวไม่ได้เลยก็คือ
อ่ะ
นายแว่นคนนี้ครับเขาชื่อ
มิสเตอร์ Kirishima Satoshi
Kirishima Satoshi นะ
อืม
ก็คือ1974นะครับ แล้วรูปที่เขา หามาได้เนี่ยก็คือแบบรูปเอาในช่วงเวลาที่แบบช่วงเวลาประมาณนั้นน่ะช่วงที่เขาแบบแม่ง
ก็ใกล้เคียงอ่ะใกล้ใกล้เคียงกับจุดก่อเหตุนั่นแหละใช่ปะแล้วหลังจากก่อเหตุแล้วก็น่าจะไม่มีรูปเลย
ใช่ใช่
เป็นไปไม่ได้
นะหลังจากนั้นก็หายไปเลยครับก็ยังก็ไม่สามารถติดตามได้ก็เท่ากับว่ามีประกาศจับของเขาทั่วไปหมดเลยเพราะว่า
อยู่แล้ว
งานวางระเบิดนี่คือแบบเรื่องร้ายแรงถูกไหมใครก็บอกว่านี่คือแม่งระดับผู้ก่อการร้ายเลยนะเว้ย
อืม อืม
แล้วก็ติดป้ายประกาศจับหาตัวกันอย่าง แพร่หลาย
อืม
มาตั้งแต่ตอนนั้นนะ
อืม
แล้วผ่านจนผมไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือจนมาผมมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมเห็นป้ายประกาศเนี้ยตลอดเวลาเลยแบบตลอดทุกที่เลยผมก็นึกในใจว่าแบบไอ้เชี่ยเนี่ย
อืม
เขาตามประวัตินะ เขาบอกเกิดปี1954ก็คือหมายถึงว่าณเวลาที่เกิดเหตุที่เขาก่อการเนี่ยเขาอายุประมาณ20ปีแค่นั้นเองในรูปเนี่ยคืออายุ20ซึ่งแบบว่าไอ้เชี่ยเวลามันผ่านตอนนั้นมันผ่านมาเกือบ50ปีแล้วถูกไหมผมมาญี่ปุ่นตั้งแต่ 2017
อืม อืม อืม
ก็แบบโอ้ยเชี่ยป่านนี้กูว่าพวกจับไม่ได้กูว่ามันตายไปแล้วไม่ก็แบบมันก็หนีออกนอกประเทศไปแล้วมั้งหลายคนก็คิดแบบนี้นะครับ
อ่ะ
จนกระทั่งนะ โอ้โหเดือนมกราหันษามากๆเดือนมกราปีนี้หลายเรื่องเหลือเกิน
อืม โอ้โหมกราอีกแล้วอ่ะต่อ
ใช่25มกราคมที่ผ่านมาครับนะ มีชายคนหนึ่งนะ ป่วยเป็นมะเร็ง เข้าแล้วเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในคานากาวะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย
โอ
ถือว่า
้
อ๋อไม่
ก็จบแล้วเรียบร้อยก็
นะ
game over แล้ว
ใช่ก็ถือว่าเกมแล้วแต่ว่า
เออเกมแล้ว
เขากลับบอกว่า ตัวเขาอ่ะใช้ชื่อปลอมมาตลอด
อืม
ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่อ่ะเขาอยากจะใช้ชื่อจริง
อืม
และชื่อของผมคือ คิริชิมะ ซาโตชิ
เอ๊ะชื่อคุ้น
นะก็ทุกคนก็ข่าวก็เล่นกันทั่วหน้าเลยเว้ยว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยคนคนนี้เผยตัวตนออกมาแล้วเป็นมะเร็งไปโรงพยาบาลในคานากาวะอายุ70
ๆอืม
Kirishima Satoshi
อืม
แล้วตำรวจก็เข้าสืบสวนนะครับทั้งที่ยังมาอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละก็คือไปสอบปากคำเท่าที่สามารถทำได้นะ
อืม อ่า
แล้วในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีรูป เผยออกมาว่าแบบเฮ้ย เป็นยังไงวะคนคนนี้คือเป็นยังไงแล้วตัวจริงเหรอไม่ใช่พวกมั่วแอบอ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย นักข่าววันแรกๆที่ออกมานะตอนนั้นเนี่ยคือออกมาประมาณว่า คนคนนี้เนี่ย ที่คนที่แบบว่าเอ้ยอ้างว่าตัวเองคือ Kirishima Satoshi ตัวจริงเนี่ย
อืม
รู้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับคดีนั้นๆเนี่ยในจุดที่คนทั่วไปไม่รู้และมั่นใจว่า Kirishima Satoshi เท่านั้นที่รู้เนี่ยคนนี้รู้
อืม
ตำรวจสืบสวนเบื้องต้นรู้นะครับแล้วก็ อย่างแรกเลยก็คือเตรียมตรวจ DNA ก่อนเพราะว่ามีญาติต่างๆของคนคนนี้อยู่ซึ่งแบบว่าอาจจะพอเทียบตรวจ DNA ได้ก็เลยเตรียมที่จะตรวจในลักษณะนั้นนะครับ ทีนี้ สืบก็สืบกันไปเรื่อยๆต่อรอผลการตรวจ DNA หรืออะไรต่างๆนะแต่ว่า 29 มกราคมที่ผ่านมาครับ
อืม
ตายแล้ว
ก็ได้ยินก็เป็นอย่างที่เรื่องได้ยินหลายครั้งว่าคนที่เป็นป่วยแนวเนี้ย
อืม
พอใกล้ตายเขาจะรู้
อืมอืมอืม
ว่าไม่รอดแล้วแหละคงอยู่ได้ไม่นาน
ใช่ใช่
เขาเชื่อว่าประกาศตัวเนี่ย รู้ว่าชัวร์ไม่เกินคงรู้ตัวว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วเลยกล้าประกาศ
อืม อืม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  นะ ผลก็คือ 29 มกราคมที่ผ่านมาครับคนที่อ้างว่าเป็น Kirishima Satoshi ก็เสียชีวิตนะครับด้วย เนี่ยแหละก็ มะเร็งระยะสุดท้ายนะ ทีนี้อันนี้ภาพที่ผมแปะไว้ก็คือตอนที่ประกาศว่าผู้ที่อ้างตัวว่าเป็น Kirishima Satoshi เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็คือคันจิสองตัวสุดท้ายอะครับผมเวลาประกาศข่าวเห็นคำนี้เออแปลว่ามีคนเสียชีวิตฮะ
ที่ ชิโบ เป็นคำว่าชิโบเนี่ยคือคำว่าเสียชีวิตในเชิงแบบค่อนข้างทางการเป็นคำทางการนะครับแบบชินุอะไรชิเนะอะไรพวกนี้อันนี้มันจะแบบคำภาษาพูดเป็นภาษาพูด
เป็นทางการครับ ไอ้พวกนี้ไม่อืม
นะครับชิโบนี่คือคำทางการประมาณนี้นะ ทีนี้อ่ะ เขาตายไปแล้วแต่ว่าอ่ะเขาเป็นตัวจริงไหมแล้วข่าวอื่นๆสืบต่อมาเป็นยังไงก็คือระหว่างจนถึงวันนี้นะผมขอเล่าทุกอย่างก่อนที่จะถึงวันนี้ก่อนนะครับเพราะวันนี้มีข่าวใหม่มาพอดีซึ่งวันเวลาเหมาะสมมากนะ
อา ว้าว
ก็มีการสืบมาก่อนว่าคนคนนี้ แล้วที่ผ่านๆมาแม่งเป็นคนยังไงใช้ชีวิตยังไงวะ
เออๆๆๆเฮ้ยนักข่าวไปรู้มาได้เหรอวะ
ก็ไปตามสืบมาว่าก็คือ ก็ดูว่าเขาอยู่ที่ไหนก่อนอื่นเลยคนคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ตำรวจไงก็คือตำรวจไปสืบตามสืบมาแหละว่าอยู่ที่ไหนกันนะครับ
โอ้ ต้องกลับตามแท็กย้อนกลับ <chuckles> อาย้อนกลับย้อนกลับ
ก็ปรากฏว่า เขานะครับตัวเขานะ คนคนนี้เนี่ย ทำงานนะ ทำงานเป็น เรียกว่าไงดีทำงานไซต์ก่อสร้างอยู่ในเมืองฟูจิซาวะจังหวัดคานากาวะก็ค่อนข้างจะชานเมืองหน่อยนะครับใน จังหวัดคานากาวะนะแล้วนี่คือบ้านของเขาฮะ นี่ เป็นกระท่อม
นี่ไงๆมีภาพ
มีภาพเนี่ย เป็นกระท่อมแบบเล็กมากแล้วก็เป็นพื้นที่ห้องหกเสือนะครับเล็กมากนะคือดูข้างนอกเหมือน
เหมือนบ้านคนอื่นอะเหมือนบ้านเหมือนไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่เลยแบบบ้านที่แม่งแบบไม่มีใครอยู่แล้วแล้วทิ้งอะแล้วก็ไปสวมรอยอย่างงี้เลยว่ะ
นะแล้วก็ มีการสอบถามนะชาวบ้านและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยแบบว่า ได้พบปะหรือรู้จักกับผู้ชายคนนี้ไหมเขาเป็นอะไรยังไงไหมก็ปรากฏว่าที่จริงแล้วเนี่ย Kirishima Satoshi เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเริ่มออกการว่าแบบไม่สบายอะไรเงี้ยมาแล้วก็คือก่อนหน้านั้น มีผู้ชายสองคนพบว่าเขา นั่งฟุบอยู่ตรงใกล้ๆกับ ตู้กดน้ำนะตู้กดเครื่องขายเครื่องดื่มอัตโนมัติใกล้ๆกับที่พักของเขาแล้วก็ผู้ชายสองคนนี้ก็พยุงเขากลับมาที่พักนะนี่อันนี้เป็นภาพกราฟิกว่าแบบเนี่ยผู้ชายสองคนนี้ก็พยุงเจ้าตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยกลับมาที่พักแล้วก็ตามข่าวก็บอกว่าในห้องเนี่ยก็เป็นห้องเล็กๆแบบนี้เลย มีเตาไอ้นั่นน่ะเตาความร้อนสองเตา
เราร้อนอะฮะ
แล้วก็ในห้องก็เป็นกล่องเป็นของสัมภาระละเกะละกะไปหมดก็คือเขาบอกว่าสภาพดูแล้วแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนไม่ใช่ที่อยู่ ของคนปกติคือถ้าอยู่ก็แบบว่าแม่งแบบขัดสนมากๆอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็อ่ะระหว่างนั้นก็มีการสืบไปเรื่อยนะครับว่าเอ้ยแล้วคนคนนี้คือยังไงนะครับอย่างที่บอกก็คือเขาทำงานในไซต์ก่อสร้าง แล้ว รับเงินเป็นค่าจ้างรายวันเป็นเงินสดครับไม่เข้าระบบเงินเดือน
วัน ญี่ปุ่นก็ยังมีอย่างงี้เนาะ
ไม่มีมือถือ ใช่
รับเงินเป็นเงินสดแบบไม่มีการจดบันทึกเออ
ใช่
ก็มีอย่างงี้เหมือนกันนะ
รับเงินเป็นเงินสดใส่ซองเป็นรายเดือนมาหรือเป็นรายวันมานะครับแล้วก็ไม่เจ้าตัวไม่มีมือถือนะครับไม่มีโทรศัพท์ติดต่อแล้วไอ้บ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับเขตไซต์ก่อสร้างเลยก็คือเรียกว่าเห็นว่าอาคารที่พักนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นพื้นที่ของไซต์ก่อสร้างที่มีไว้ให้คนงาน
โอ้
อยู่อาศัย ก็คือว่าง่ายๆเหมือนอยู่แคมป์คนงานมาตลอดนะครับ แล้วนี่คือภาพนะฮะไอ้ภาพที่เปิดอยู่เนี้ยคือภาพที่มีคนรู้จักที่แบบว่าในกลุ่มแบบอาจจะพวกคนงานด้วยกันเองเคยถ่ายไว้ตอนไปดื่มไปอะไรอย่างงี้กันนี่ก็คือภาพของเนี่ยเป็นตะลุงใส่แว่นหน้ายิ้มยิ้มคนนี้นะ
เอาหน้าไปทาบประกาศจับก็ไม่มีใครจับอ่ะ
ก็ดูไม่ออกนะ
ดูไม่ออกแล้ว
ใช่ใช่
เกินไปแล้ว
ดูไม่ออกแล้วก็ในช่วง
อืม
สองสามวันนี้ก็คือแบบคนรู้จักของเขาก็ค่อยๆแบบเอาภาพมาให้ดูว่าเอ้ยน่าจะใช่ก็คือคนนี้แหละอะไรเงี้ยเพราะว่า สรุปก็คือคนนี้นะฮะ ชายคนนี้เนี่ย ที่ทำงานไซต์ก่อสร้างเนี่ยเขาใช้ชื่อปลอมว่าอุจิดะฮิโรชิ
อืมอืมอืม
แล้วมีไลฟ์สไตล์หลักๆเลยก็คือ ทำงานไซต์ก่อสร้างแล้วก็
อืม
ตกค่ำตกเย็นหลายๆวันก็คือในหลายๆวันต่อสัปดาห์ก็คือไปร้านเหล้าอยู่ผับอยู่บาร์นะครับก็คือเรียกว่าไปร้านเหล้าบ่อยจนมีชื่อเล่น นะ อุจิดะฮิโรชิเนี่ยมีชื่อเล่น2ชื่อเว้ยชื่ออุจจี้กับอู้ยัง
<laughs>
ก็คือ เรียกว่าเป็นป๋าที่แบบว่าไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์โดยที่แบบว่ามีชื่อเล่นเฉพาะแล้วว่าโอ้ยลุงอุจจี้มาแล้วอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นเว้ย ไปบ่อยมากนะครับผับบาร์นะจนแบบว่ามีแบบคนตามร้านเหล้าร้าน กินดื่มทั้งหลายแหล่ก็รู้จัก คุ้นหูคุ้นตาดีแล้วก็มีการสัมภาษณ์ผู้คนในร้านเหล่านั้นแบบไม่เปิดเผยนะว่าแบบร้านไหนอะไรอย่างงี้นะว่าแบบ ก็เห็นอยู่แหละก็แบบนึกไม่ออกนึกไม่ถึงเลยว่าจะใช่คนนี้เพราะว่า
ใครมันจะไปนึกวะจะบ้าเลย
ไม่เหมือนเลยไม่มีเขาเลยประมาณนั้นนะ เนี่ยก็เป็นตะลุงอายุ70แบบนี้แล้ว อย่างล่าสุดเมื่อวานนะครับ นอกจากภาพนิ่งแล้วอ่ะมีไปยันคนที่แบบถ่ายวิดีโอเขาได้เว้ยแบบตอนที่เขายังแบบกินดื่มปาร์ตี้ในผับนะก็เป็นประมาณอย่างนี้คุณดูดิเนี่ย ไอ้เหี้ยมากระทั่งแบบตอนที่ยังเต้นอยู่ในผับในบาร์เนี่ยดูดิ
ท่าเต้นเขาโอ้โห
เนี่ย
อืม
เป็นอะไรแบบเนี้ยนะ
ชีวิตเรือลมเนาะ
ชีวิตเลื่อนลมนะนี่ก็คือเนี่ยก็มีภาพออกมาเรื่อยๆนะครับว่าคนคนนี้เป็นภาพแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหน จนกระทั่งนะก็ได้มาถึงจุดที่ เป็นมะเร็งนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปทีนี้ วันนี้พอดี ก็น่าจะปิดคดีได้เพราะว่าผลตรวจ DNA ก็ออกมาแล้วครับ
อืม
ว่า
อ่ะจริงตัวสรุปจริงป่ะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่จริงนี่ฮาเลยนะ
ตัว DNA ไม่มีความแตกต่างกับญาติที่ตรวจสอบ
จบเรียบร้อย
นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆว่า
ตัวจริง 99%
90-95% แล้วว่าตัวจริงแน่นอนนะครับ
ก็น่าจะตัวจริงแหละถ้าอย่างนั้นนะถ้า DNA มัน90มันแหมมันไม่
คือ
ก็คงตรงแล้วล่ะคงตรงแล้วล่ะเออน่าจะใช่แล้วล่ะ
คือเหมือนกับว่าเขารอน่าจะรอแบบว่าผล final มั้งตอนนี้ข่าวญี่ปุ่นเลยประกาศว่า อะไรนะไม่มีความคลาดเคลื่อนคือตอนแรกผมก็แบบว่าถ้าไม่มันใช้คำกำกวมว่าทำไมมันไม่ใช้คำชัดเจนไปเลยว่าเฮ้ยตรงแน่นอนอะไรเงี้ยเขาใช้คำว่าตรวจ DNA แล้วไม่มีความคลาดเคลื่อนกับญาติเขาเรียกว่างี้เขาใช้คำประมาณนี้เว้ยไม่คลาดเคลื่อนกับญาติ
ยังคงยัง อืม
ซึ่งก็ค่อนข้างน่าจะแทบจะชัวร์แล้วว่าไอเชี่ยนี่ตัวจริงแน่นอนนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าสามารถปิดคดีได้โดยที่
ปิดตำนานเมืองไปอีกหนึ่งตำนานอยู่ที่คือเอ้ย
50 ปีตำรวจจับไม่ได้ อืม ก็ไม่มีใครจับได้ไอ้ที่จับได้นี่ก็คือเจ้าตัวไปเผยตัวเองเพราะว่าใกล้ตายแล้วว่าง่ายๆถูกไหม
คน
อยู่บนประกาศจับ
ไอ้คือเรามารู้ตอนหลังแล้วไงคือจริงๆต้องแท็กเสียดายเจ้าตัวเสียไปแล้วคือมันต้องตอนที่หลังจากเกิดเหตุอะใช้ชีวิตยังไงคือมันมีช่องว่างอยู่ตั้ง50
ตลอดมานะ อืม
ปีอะมันอาจจะต้องเขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้จับไม่ได้อะ
ก็เป็นไปได้อืม
แต่เราไม่รู้ไงเออนั่นแหละเออที่เราไม่รู้มันนั่นแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้แล้วก็คือเหมือนกับนั่นอะคือแบบ กูจะถึงเส้นชัยแล้วอะ
ใช่ไหม
อีก19ถึงเส้นชัยกูค่อยมาประกาศตัวว่าเฮ้ไอเฮีย
เออแล้วก็คือ
เออมันก็อืม
จริงๆอ่ะณวันที่วันแรกๆที่เขาเข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยจริงๆข่าวก็ออกมาพูดกันประมาณนึงแล้วว่าต่อให้ตรวจสอบได้ว่าเป็นตัวจริงแล้วก็เขายังถ้าสมมติเขายังมีชีวิตอยู่ตอนเนี้ยก็น่าจะเอาตัวเข้าคุกไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถ เอาไปจำคุกได้แล้วประมาณนั้นอืม
ก็รักษาให้หายออกก่อนอะเหมือนคดีที่เราเพิ่งสรุปไป
ก็อาจจะเป็นประมาณอย่างนั้นใช่แต่ว่าก็คือหมายถึงว่าไม่อยู่ในสภาพที่จะเอาเข้าคุกได้ในตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบว่า
อืม
แล้วแล้วแม่งดันมาตายเอาตอนเนี่ยวันที่29 มกราคมที่ผ่านมาเออ
รู้ตัว ผมรู้แหละว่าผมเขาน่าเขาผมว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าใกล้แล้วก็ นั่นละไหนๆแล้วขอนั่นขอนะขอไม่ไปอย่างเงียบเชียบไม่ไปอย่างเดียวดาย
เออ
ขอให้ทุกคนเป็นที่จดจำ <chuckles> ในแบบที่ไม่ค่อยดี
อ่า เออมาเฉลยเอานะแบบว่ากูเฉลยความจริงอย่างนี้เลยแล้วก็กูอะกูไปแล้วบ๊ายบายนะ
เออ ก็ดีก็ดีก็ดีแหละจะได้รู้ว่าดีถ้าเกิดหายไปประกาศจับมันก็อยู่อย่างนี้ไปอีกประมาณ10 ปีอ่ะ
เออก็อาจจะอยู่ไปแบบถึง100 ปีอะไรเงี้ยเออจนแบบคงแม่งคงตายจริงๆแล้วมั้งอะไรเงี้ย
เอออาจจะถึง ผมว่า 90มันคงนั้นแล้วล่ะจำหน่ายไปแล้วล่ะจะขึ้นทะเบียน มรณะไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ถ้า 90อะนะเออ
นะ ก็เลยเออแม้แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนเองเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าแบบมันเป็นความพ่ายแพ้ของตำรวจนะอืมสำหรับคดีนี้เพราะว่า
รุ่นนั้นตำรวจรุ่นนั้น
ตำรวจรุ่นนั้นและจนถึงปัจจุบันก็ว่าได้เพราะว่าประกาศจับมันอยู่ทั่วเมืองจนถึงตอนนี้ถูกป่ะมันเท่ากับว่า หน้าที่เนี้ยตำรวจทั่วประเทศญี่ปุ่นต้องรับช่วงต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันแล้วแม่งไม่มีใครจับได้
ดีไม่ดีไม่มีด้วยผมว่าคณะสอบคณะจำคือมันแพ้ตั้งแต่ยกเลิกคณะตามหาจับแล้วล่ะคือมันคดีนี้มันเขาเรียกว่าไงมันต้องเป็นชุดคดีทำ
อืม
ผู้ต้องหาผู้ก่อการวางระเบิดเนี่ยมันต้องเป็นคณะกลุ่มคณะเนี่ยถ้าเกิดจับไม่ได้มันแพ้แต่ตอนยุบไอ้กลุ่มนั้นแหละคือจะไปปัดให้ตำรวจรุ่นหลังซึ่งตอนนี้ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ว่าหนีไปไหนอ่ะมันก็
อืม
น่าเห็นใจตำรวจญี่ปุ่น
เนาะ
มันก็เกินไปหน่อยแต่ก็พูดอย่างนั้นก็พูดได้แหละแต่ว่ามันควรจะประกาศความพ่ายแพ้ตั้งแต่ตอนยุบ คณะสอบสวนนั้นแล้วล่ะ
นะ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานนะก็ปิดตำนานไปซึ่งเป็นแบบเป็นตำนานที่แบบไม่ใช่ตำนานที่น่ายกย่องเป็นตำนานของวายร้ายที่แบบ
เราก็ยังไม่รู้
ไอ้เหี้ย รอด รอด
รอดได้ยังไงด้วยไม่บอกด้วย
รอด มาจนถึงตอนนี้แล้วก็สามารถ แบบเรียกว่าไงดีจากโลกนี้ไปอย่างผู้ชนะ <laughs> ผู้ชนะผู้ชนะทั้งทางกฎหมายและตำรวจเออ
ก็พูด ได้แล้วอยู่ได้ตั้ง 70เนี่ย
ใช่
โดยที่เราไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเขานั่นเขารักษาไงนะอยู่ดีเป็นสุดท้ายเลยก็น่าจะ โอ้ไอโรคดีนะ ทรมานจริง
เออแต่ก็แต่จะเรียกว่าชนะแล้วแบบเป็นชีวิตที่มีความสุขไหมก็แบบนะดูจากบ้านดูจากอะไรผมว่าก็คงลำบากขัดสนมากอยู่เนาะแล้วก็ด้วยความที่แบบนะเจ้าโตก็บอกมือถือก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีกินเหล้าเพื่ออาจจะแบบ
ไม่หรอก กินเหล้าลืมเปล่าอะไร
กินเหล้าเพื่อแบบเออให้มันกึ่มกึ่มให้มันแบบเออพ้นพ้นชีวิตไม่ต้องอะไรมากอะไรเงี้ยนะ
ให้มันเป็นวันฆ่าเวลา วันไป
ก็เป็นคนที่มีชีวิตได้แบบประมาณอย่างนี้นะครับก็นะ ก็ไปก็ไปไปซะเหอะไปไปซะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ทีนี้อ่ะแถมอีกนิดนึงแถมอีกนิดนึง
โอเค
ตอนที่วันนี้มีข่าว DNA มาเนี่ย
อ่ะ
ตอนก่อนจะมีข่าว DNA มามันก็มีข่าวอีกอันหนึ่งเล่นกันอย่างนี้เว้ยเออ
คือ
คุณเห็นภาพคิริชิมะ ซาโตชิบนประกาศอันนี้ถูกไหม
อ่ะ
ข่าวก็มาอีกเพียบเลยก็คือคนข้างๆเว้ย
กี่ปีแล้วอ่ะ
คนข้างๆไม่นานมากครับประมาณ เท่าไหร่อ่ะน่าจะรูปเนี่ยไม่ยังไงดี ไม่ถึง10ปีนะครับคนซ้ายเนี่ยคือชื่อว่าคิงชิเกยุกินะครับคิงชิเกยุกิเนี่ยเป็นเรียกว่า เคยก่อเหตุฆาตกรรมเรียกว่างี้ดีกว่า แล้วพอยคือ ไอ้เชี่ยเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับตาแว่น kirishima เลยเว้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าข่าวตอนนี้ออกเยอะมาก เพราะว่า
เพราะ
เพิ่งจับได้เหมือนกัน
อ๋อกี่ปี <laughs> หนีไปกี่ปีไม่นานนะโอเค
ไม่นานไม่นานมากอันนี้ไม่กี่ปีแต่ว่าเพิ่งจับได้แล้วที่มันเป็น Talk of the Town เพราะว่า ในใบประกาศจับส่วนใหญ่เขาว่าส่วนใหญ่นะแต่ผมไม่แน่ใจเพราะผมจำหน้าแต่ไอคนซ้ายไม่ได้เขาบอกส่วนใหญ่เนี่ยรูปของไอตาเนี่ยจะอยู่ข้างซ้ายของ Kirishima Satoshi
อ๋อเหมือนเป็นความบังเอิญแต่มันนั้นเขาเรียงตามอักษรป่ะ
เสมอ แล้ว เป็นไป น่าจะใช่เพราะคิริกับคิงเนี่ยเพราะว่าตัวอึ้นกับตัวลิตัว
เพราะเขาคิดเหมือนกันเออ
วรรคละลิลูเลโลเนี่ย
ใกล้กันด้วยเออแล้วก็อื้นเลยต่อกันด้วยเออมันน่าจะเรียงตามวรรคอืม
มันต่อกันเออมัน เออมันจบวรรคละ วรรคยุโยะพวกนี้แล้วมันก็ต่ออึ้นเลยก็อาจจะเรียงกันพอดี
เพราะมันคิเหมือนกันมันขึ้นคิเหมือนกันอืม
ใช่ แล้วพอยคือมันตลกตรงที่ว่าพาดหัวข่าวคือ อะไรนะจับคนร้ายที่อยู่ที่รูปอยู่ข้าง Kirishima Satoshi ได้แล้ว พาดหัวข่าวกันอย่างนี้เว้ยซึ่งก็แบบว่าฮะ มึง
เออแต่ข่าวญี่ปุ่นมันจะมีปลายนวมอย่างนี้นะมันเหมือนนั่นอ่ะเออเราทำสรุปไปแล้วใช่ปะเคียวอันนี้อ่ะ
อืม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 
ก็ยังมีข่าวต่อมานะก็เขาก็อุตส่าห์ เขาไปอุตส่าห์สัมภาษณ์นั่นต่อหมอที่ไปรักษาที่บอกว่าเป็นรักษา
อ่า ฮะฮะ
เป็นผิวหนังสังเคราะห์คนแรกของญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวญี่ปุ่นอ่ะเขาไปสัมภาษณ์คน ทำเคสนั้นมาแล้วบอกรู้สึกยังไงครับไอ้สื่อญี่ปุ่นผมก็อยากจะถามสื่อญี่ปุ่นแล้วมึงคิดไงไปถามเขาตอนนี้
อืม อืม เออ <laughs> ไปถามเออนะ
เออ เออแล้วก็นั่นนะไอ้อาซาฮีได้สัมภาษณ์หลังจาก
นะ
ตัดสินศาลเลยเว้ยได้สัมภาษณ์อีนี่แหละไอ้บ้าเนี่ยไอ้คนที่ไปวางเพลิงเนี่ย
อืม อืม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 
ได้สัมภาษณ์สั้นๆด้วย
อ่า
ก็ว่ากันไปแต่ก็ตาม cliché รู้สึกเสียใจครับเดี๋ยวผมก็อยู่ในชีวิตที่เหลืออยู่ผมก็จะสำนึกในสิ่งที่ผม ได้ทำไปแล้วก็ cliché
อืม อืม อืมประมาณนั้นนะ
อะไรประมาณแต่ก็ยังมีอยู่ยังเขายังได้ข่าวเคียวนี้อยู่นะไม่รู้อันสัปดาห์อันนี้คือข่าวของสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าดูต่อว่ามีอะไรไหมแต่ก็ เขาก็มีติดปลายนวมอย่างนี้นะนักข่าวญี่ปุ่นยังไม่จบ
อืม นะ ก็เรียก
เออ
ได้ว่าเป็นอะไรนะ คดีนะส่วนคดีของคิริชิมะซาโตชิเนี่ยเรียกว่าเป็นบทเรียนของตำรวจญี่ปุ่นแล้วกันว่าอ่ะ ทีเนี้ยมันต้องหาวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่แบบว่าเอ้ยเราจะ สามารถทำอะไรที่ดีกว่านี้ได้บ้างไหมเพราะว่าเฮ้ยเหี้ยคนก่อเหตุขนาดนี้ หลายๆคนก็นึกว่าแม่งต้องตายไปแล้วแม่งก็หนีออกจากประเทศญี่ปุ่นไปแล้วแน่ๆเลย50 ปียังจับไม่ได้
ถ้าไม่ ถ้าไม่ประกาศตัวเองก็ไม่รู้
ใช่แล้วยิ่งถ้าไม่ประกาศตัวเองยังไม่รู้เนี่ยคือแบบ โอ้มึงวินจนจบเลยนะเออ
ก็เป็นประกาศจับไป10ปี
นะ ก็เป็นเรื่องที่นะ
ยากยากมันนั่นแหละมันพูดอย่างนี้มันพูดได้อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องตั้งแต่50 ปีที่แล้วคือกระบวนการเดี๋ยวนี้การติดตามการสอบสวนมันก็ไปไกลแล้วอ่ะ
อืม นะใช่ไหมใช่ไหมอืม
ก็ว่ากันไป